สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างค่ะวันนี้ก็ อันนี้คุณแม่ผอจากจังหวัดตราดน้องๆ คุณพ่อนี่เจ้าของไร่อะไรพ่อมีไร่อะไรนะฮะ
ทุเรียนครับแล้วฟาร์มหมู
ทุเรียนเดี๋ยวต้องไปต้องไปซะหน่อยแล้ว
มีฟาร์มหมูด้วย
มีฟาร์มหมูด้วยเหรอเดี๋ยวต้องมีกิจกรรมไปที่จังหวัดตราดมาแล้วนะน้องเบิ้ลก็เออเราเจอกันที่ไหนนะคะน้องเบิ้ล
ครับ
YouTube หรือเปล่าหรือที่ไหนดี
เอ่อยูทูบครับคุณพ่อดูยูทูบ
อ๋อนี่มาจากทางคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนดู
พ่อเป็นคนดูก่อน
อ่าดังนั้นขอสอบถามนิดนึงว่าทำไมเนี่ยน้องเบิ้ลคุณพ่อและคุณแม่น้องๆเนี่ยถึงชอบรถเทอร่าคันนี้ เหตุผลในการเลือกซื้อว่า
เหตุผลเลยฮะ คือ พอเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็รู้สึกชอบทันทีเลย
คือพ่อพ่อชอบคันนี้
คือชอบนะชอบชอบ
อ๋อ ก็เลยมาเป็นแบบ
สีแดง
เอ้ย พอมาดูคลิปก็ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้แล้วก็ไปเห็นทางสีขาวมั้งที่เขาอะไรออกทาง
ค่ะที่หนูรีวิว
ก็เห็นใช่เออน่าจะสวย
อ่ะฮะ
ในส่วนสมรรถนะพวกนี้คนสวนเนี่ยเขาจะกลัวเรื่องความกระด้างของมัน
อ๋อ
เขาจะกลัวเพราะว่าใช้ในการบรรทุกอย่างเดียวส่วนใหญ่
อ่า อันนี้ของเรามี five link suspension อ่ะ การสั่นสะเทือนรับแรงกระแทก
ใช่แต่ว่า
แล้วก็เอ๊ะน้ำก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมพ่อถึงชอบสีแดง ใจหนูก็อยากทำสีแดงพ่นเพราะว่ามีลูกค้าใน YouTube เนี่ยอยากเห็นก่อนที่จะตัดสินใจบอกโอ้คันนี้มาเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเอาไปลงใน YouTube ให้นะคะต้องแล้วก็ขอให้รถคันนี้นำพาความโชคดีมาให้คุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ขอให้รวยๆเฮงๆถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนมีนาเมษายนนี้นะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างชั่วคราว ลูกจ้างประจำ นะคะลดพิเศษ หนึ่งหมื่น บาท สำเนาเล่มรถเก่านิสสันแนบ ลดไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับอาชีพพนักงานเอกชน พนักงานต่างๆนะคะแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวค้าขายออนไลน์ ดาวเริ่มต้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่ งวดด้วยกัน แล้วก็แถมชุด Midnight แบบนี้พ่นดำเงาเงาสปอร์ตหรูหราแบบนี้นะคะแล้วยังไงทักทายมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ N A A M หนึ่งศูนย์สองห้า นะคะ แล้วก็พบกับน้ำที่นิสสันเมกา สาขาวงสว่าง พบกับความกว้างมากๆในรถยนต์นิสสันเทอร่าคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ